โหลสวัสดีครับผมพบกับผม Over Gamemer นะครับ โอเค อ้าวไปแล้วปะอ๋อกดผิดนะครับ Over Gamemer นะ หรือ O นั่นเองนะครับผมก็เป็นคลิปแรกนะวันนี้ก็มาแนะนำตัวนะครับ ก็ไม่รู้อิโนอิเน่นะครับ การอัดคลิปก็ไปดูคนอื่นมาก็เห็นเขาอัดก็เลยอยากสมัครก็เลยมาสมัครของตัวเองนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็เป็น skin นะครับ skin ไม่แท้นะครับ ไม่รู้ skin ใครแหละ ผมไปเอามานะครับ ก็เป็นคลิปแรกนะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดอะไรต่างๆด้วยนะครับ ถ้าไม่ถูกใจอะไรโดนใจอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวปรับปรุงแก้ไขนะครับ เอออ้าวเฮ้ย นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับหมู่บ้านหนึ่งชื่อหมู่บ้านเอทีเรียนะครับ ซึ่งเขาก็อนุญาตให้ผมมาอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้ไม่ใช่ละนะครับ เราก็อยู่กับ เอ็น พี ซี นะครับ โอเค ก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคนดูน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ขอให้รับชมนะครับ โอเค ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไม่ชอบนะครับ กด subscribe สมัครรับข้อมูลด้วยนะผมเพื่อผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนให้เป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ เพราะว่าอัดคลิปนี่ก็ไม่รู้ว่าอัดยังไง แล้วก็ ก็เลยมาแบบไม่รู้อะไรเลยแบบมาอัดเฉยๆเนี่ยครับ ก็ถ้าผิดอะไรก็ต้องขออภัยนะ โอเค เออบึ๊บโอเคนะ ไม่รู้เสียงแอร์มันจะเข้าหรือเปล่านะ เออ ผมจะมาสอนวิธีทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่านะครับ เห็นทีทีก็น่าจะรู้นะผมสอนทำอะไร ถ้าคนทำเป็นแล้วก็ต้องขออภัยนะครับ <coughs> โอ้ย เป็นไข้นะครับช่วงนี้ โอ้ไม่ใช่ละ เนี่ย วางเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อืม นะครับ โอเค อย่างงี้ปุ๊บปุ๊บ ขนาดนี้สมมติ โอเค ประมาณนี้ ทำให้เป็นแนวตรงนะครับ อืม ดีแล้วช่างมันเถอะไม่ต้องทุบ โอเคนะครับ นี่นะวางงี้ ไม่ต้องทำให้นิ่ง เอ้น้ำนิ่งนะครับ โอเค นี่อันนี้ปรับเป็นสามนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ ผิดทาง อ่ะถูกก็เนี่ยว่า โอ้ นะครับ ก็ลืมวิธีทำนิดหน่อย ปึ๊บอย่างนี้นะครับ ฟึบฟึบฟึบอ่า เดี๋ยวลองทดสอบ ไอ้ปุ่มล่ะอ๋อปุ่มอยู่นี่ ฟึบ โอเคเข้า อ่า โอเคสำหรับคนรู้แล้วก็ต้องขออภัยนะสอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเนี่ยครับ วิวนู่นครับ แตกเลย แล้วก็มาสอนวิธีทำพลุดีกว่า สอนมาดีครับ <coughs> อ่ากล่องครับ กล่องครับ นะ ก่อนอื่นก็ต้องมีบล็อก นี่บล็อกเคครับ มีบล็อกเคแล้วก็สีที่ท่านต้องการ สีผมเอาสีเงิน <coughs> แล้วก็ <coughs> โอ้ยเป็นไข้แล้ว แล้วก็ gunpowder ได้มาจากพวก creeper เดี๋ยวนะ กระดาษเป็นนี้ นะเป็นเชือกเป็นตัวต้นจุดอะครับ แล้วมันก็จะพุ่งขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อถูกครับ ผิดนะบล็อกเคไม่ใช่นะบล็อก gunpowder สองอัน นะขอโทษด้วยนะลืมไปนิดหน่อย นะ gunpowder ไว้ข้างบนสำหรับคนที่ไม่ใส่สีมันก็จะไม่มีง่ายนะครับ นี่ครับกระดาษวางข้างล่าง ได้แล้วครับ นี่ครับสำหรับ ที่ใครไม่ได้ลง mod Too Many Items นะสามารถทำนี้เพื่อจุดพลุได้ นะแต่มันจะมองไม่เห็นแค่นี้แหละครับ โอเคนะครับ <coughs> ลองยิงใหม่ลองยิงใหม่ลองยิงใหม่ได้ครับ นี่นะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่น เออชีวิตรอดสอนทำอะไรต่างๆ สอนวิธีผสมอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> โอเคครับ วันนี้ก็มาแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่ารีบหน่อย วันนี้ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ